ลูกก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวเบิดแล้วล่ะนะบ่ทันได้ไผได้เขยดอกค่ะนะ ก็เฮาเฮาสิไปทีมงาน จากบ้านบ้านเราจะโตไปด้วยกันเหมือนกันเนาะค่ะเนาะคุณยายกิ้วพาเพลินก็ก็เห็นเห็นเข้าไปชมก็ หนูก็เลยต้องใส่ชุดปกติขาว นะก็เป็นชุดของ <laughs> นะสวัสดีจ้าคุณลำใหญ่มาบริบูรณ์นะคะสุขภาพอากาศร้อนวันนี้นะอากาศร้อนอบอ้าวแต่เช้าเหมือนเดิมนะคะเนาะอากาศร้อนอบอ้าวแต่เช้าเหมือนเดิมฉะนั้นไปอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม พอดีว่าน้องน้องชายของพ่อนะคะนะน้องชายของพ่อเสียก็เลยจะไปป้าก็บอกว่านะหม้อหม้อไฟมีปัญหาอยู่อยู่หน้าวัด นะคะโอ้ก็รอเกือบสี่ทุ่มเนาะเมื่อคืนสี่ทุ่มเลยไม่ใช่นะคะไฟดับตอนประมาณสามทุ่ม นะสามทุ่มยังไม่สามทุ่มด้วยนะไฟดับแล้วก็ก็เลยโทรหาการไฟฟ้าวันไฟ วันนี้คุณครูสมหวังก็ ขึ้นเวทีถ่ายทอดสดตีห้าครึ่งเหมือนเดิมยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ เอานะที่เป็นชื่อยี่ห้อของร้านสินค้าต่างๆนะสินค้าต่างๆก็นะไม่ไม่เอามาพูดเนาะแม้แต่เครือข่ายอนุญาตพี่ เอ ไอ ขึ้นเวทียืนยันตัวตนแค่ครึ่งชั่วโมง นะแค่ครึ่งชั่วโมงยายยังไม่ได้เข้าไปอยู่ค่ะครูสมหวังอ๋อชงกาแฟไว้ นะก็สวัสดีเพื่อนๆ ค่ะใครๆที่ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามา พบปะพูดคุยกันได้นะคะดำค่ะเป็นกาแฟดำชงไว้แล้วก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำลืมเลยมาแต่งตัวนะคะแต่งตัวเสร็จขึ้นได้เวลาแต่ละวันนะคะนะอย่าท้ออย่าถอย อดทนนะคะอดทนเอาไว้นะความอดทนนี้คุณครูสมหวังมีเวลาแต่ไม่สะดวกสถานที่แบบนี้ค่ะก็เลยต้องนะขึ้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะนะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณมาขึ้นเวที นะมานะมาพูดว่ามาค่ะวันนี้มาสภากาแฟว่าสั่นเลยนึกได้น้องสาวซะ นะนึกเมื่อคืนนี่พิมพ์บ่บ่ถนัดปานใดคุณทมินเออคุณทมินอีกแล้ว โอ้ยสิได้ใส่คุณทมินซะละมั้งนี่เนาะคุณเพื่ออยาก ถ้าเราได้เปิดเวทีครั้งหนึ่งนะสองชั่วโมงเราก็นะจะได้คุยยาวไปเลยเนาะคุยยาวไปเลยบางคนก็ไม่ไม่แสดงไป นะงานเดียวกันกับพี่ชายแต่คนละงานงานแบบเดียวกันนะคะนะคนละงานที่อำเภอนาดูนค่ะนะที่รู้จักนะคะ นะคะยินดีที่รู้จักพี่ชายนะน้องสมบูรณ์ก็ทักทายน้องสาวซาแม่สมบูรณ์ทักทายน้องสาวซาเด้อค่ะเด้อ ใจ หรือบังคับข่มขู่ให้มาพิมพ์ให้ให้มาพิมพ์คอมเมนต์แบบนี้ค่ะให้มาพิมพ์คอมเมนต์หรือให้เข้ามาหา นะให้ล้างนกเธอเอาเว้าไปแล้วนึกได้ว่าเอาเขาไปโต้ตัวหนังสือไปเขาเอิ้นว่าผวนเนาะถ้าแบบนั้นเป็นคำผวนค่ะนะเป็นคำผวนกันเราเราใช้นะ เน็ตบ่อยนะเราใช้เน็ตบ่อยเพราะว่าต้องออกไปข้างนอกก็จะใช้ นะเน็ตจนระบบ speed ของระบบตรวจสอบอะไรแล้วถ้าเผื่อว่านะเขาเขาให้ลบ นะให้ให้ลบโพสต์บางโพสต์ที่ผิดกฎผิดเกณฑ์ของเขาเนาะถ้าเผื่อนะนะคะสวัสดีจ้าแม่สมบูรณ์ นะคะสวัสดีค่ะสาวนะศรีสะเกษรอการตรวจสอบเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะเฮงปังๆนะคะให้เฮงเฮงปังๆเลยเพราะว่านะน้องสาวซาก็ให้ได้ ให้ให้ได้เครื่องมือมาตั้งคาไว้ไว้ได้ไว้อยู่ในเพลงอ่าอันคอยทางที่นางรองนั่นแหละค่ะอ่าสวัสดีค่ะยายกิ้วพาเพลินนะคะยายกิ้วพาเพลิน นี่ก็เป็นน้อยโพสต์เอ่อคอมเมนต์สิบห้านาที นะไม่ให้คอมเมนต์แล้วก็แจ้งเตือนไปหาเพื่อนสุมาลีว่าไม่ให้คอมเมนต์สิบ แป๊บนึง กินกาแฟกันไหม อาชีพแต่ว่าแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะเหมือนกับว่านะเหมือนได้สมมติว่ากู้สมหวังบอกว่าน้องประมวลมามาช่วยหน่อยนะแต่ว่าใช้คำสัญลักษณ์แทนเอาก็ได้แต่ไม่ให้พูดตรงๆนะคะเนาะไม่ให้พูดตรงๆนะจ้าท่านประธานวสันน้องสาวๆใจ หรือบังคับข่มขู่ให้มาพิมพ์ให้ให้มาพิมพ์คอมเมนต์แบบนี้ค่ะให้มาพิมพ์คอมเมนต์หรือให้เข้ามาหา นะให้แต่ละวันนะคะนะอย่าท้ออย่าถอย อดทนนะคะอดทนเอาไว้นะความอดทนดีเพราะว่านะจะได้เดินทางแล้วค่ะน้องสาวซาเนาะเพราะว่ากลัวว่าจะไปไม่ทันงานเนาะกลัวว่าจะไปไม่ทันงานวันนี้จะขอกำลังแรงใจให้ขอบคุณมากเลยนะคะ นะ น้องสาวซาก็บอกว่ามาส่งพลังบวกจ้านะคะขอบคุณมากเลยไปอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม พอดีว่าน้องน้องชายของพ่อนะคะ น้องชายของพ่อเสียก็เลยจะไปยายทักทายยายกิ้วว่าสวัสดีครับนะคะยายกิ้วพาเพลินยายกิ้วนี้จะอยู่อยู่ที่ฮ่องกงนะคะเนาะกำลังแรงใจให้ขอบคุณมากเลยนะคะ นะ น้องสาวซาก็บอกว่ามาส่งพลังบวกจ้านะคะขอบคุณมากเลย
จะเป็นหลอดไฟ
อืม เป็นวันนี้เป็นชุดขาวไม่ใช่แม่ชีนะคะของทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเฮงๆปังๆให้เห็นฉากสวยๆหนังจังหวัดก็เลยแต่งตัวแต่เช้าแล้วก็ นะพอดีจะมีงานพระราชทานอะไรนี่แหละค่ะก็เลยต้องใส่ชุดปกติขาวแต่ว่าตัวมินได้ได้จาก <laughs> ได้จากอันว่าไปว่าไปจากโพสต์นะคะจากโพสต์ข้อความนะจากโพสต์ข้อความก็มีเหรียญเหมือนกันเมษายนแล้วนะคะเป็นช่วงปลายเดือนของเดือน เมษายนแล้วฉะนั้น นะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูแล นะคุณครูสว่างถ้ามีดนตรีมีเนื้อขึ้นมากับพอลองได้แต่ว่าถ้าสิให้เดาๆด้นๆก็ลองไปบ่เป็นคือกัน <laughs> เราแชร์โพสต์ไปหาเพื่อนๆได้ นะการแชร์ไปหากันบางครั้งก็ไม่ไม่ได้ว่าจะเป็นการไปว่าช่วยดูหน่อยนะอะไรแบบนี้ กินกาแฟกันไหม หนูก็เลยต้องใส่ชุดปกติขาว นะก็เป็นชุดของ <laughs> นะสวัสดีจ้าคุณลำใหญ่มาบริบูรณ์นะคะสุขภาพอากาศร้อนวันนี้นะอากาศร้อนอบอ้าวแต่เช้าเหมือนเดิมนะคะเนาะอากาศร้อนอบอ้าวแต่เช้าเหมือนเดิมฉะนั้นฮะตอนนี้น้องเปลี่ยนเป็นภาสกรทองรอดแล้วนะคะก็เป็นลูกๆนักเรียนม หนึ่งค่ะมาทักทายคุณครูนะคะเนาะนะมาค่ะ กินกาแฟกันไหม สมหวังก็จะขอพาเพื่อนๆลงเวทีนะจะได้ออกเดินทางเดี๋ยวจะสายเนาะค่ะเนาะนะแต่ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่เฮงปังๆนะคะให้เฮงๆปังๆเลยเพราะว่านะน้องสาวซาก็ให้ได้ ให้ให้ได้เครื่องมือมาตั้งคาไว้ไว้ นะคะก็คงวันนี้ขอนะขึ้นเวทีแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะถ้าถ้าออกเดินทางก็คงจะนะไม่ไม่ได้ถ่ายทอดสดแล้วนะคะอันพิมพ์คอมเมนต์ทักทายครูสมหวังเรานะเพิ่นว่าท่านได้นอนอิ่มเนาะเพิ่นกันนะเกือบอันโทรศัพท์ตกเนาะครูสมหวังกับเราไม่เคยไปเลยนะคะก็กลัวว่าจะหลงทางบ้างอะไรบ้างนะคะเอาแม่แตงเข้ามาพอดีทักทายนะแม่แตงทักทายเพื่อนๆรอการตรวจสอบอะไรอยู่จนจนห้าวันเพื่อนก็ปลดระบบให้ตอนนี้ก็โพสต์ภาพโพสต์คอมเมนต์นะเออไม่ใช่โพสต์คอมเมนต์ทำตัวนี้ <laughs> ชงไว้จนเย็นแล้ว ค่ะชงไว้เย็นแล้วเนาะ เคลื่อนหนีหลอดไฟนิดนึง เพราะว่า หนูก็เลยต้องใส่ชุดปกติขาว นะก็เป็นชุดของ นะสวัสดีจ้าคุณลำใหญ่มาบริบูรณ์นะคะ นะจะได้ไปไปร่วมนะคะได้ไปร่วมขอให้เดินทางปลอดภัยจ้าจ้าจ้าแม่สมบูรณ์นะคะนะตอนนี้ก็แจ้งแล้วบางทีแชร์ก็เป็นการ เอ่อเป็นการเอ่อแชร์โพสต์ของเราให้นะให้เพื่อนๆได้นะได้นะเราเราได้ มามานะคักโพดดอกว่าจันว่านะ นะคักโพดดอกนี่ว่าน้องประมวลเป็นบอกว่าพี่ประมวลเป็นบอกน้องสาวซา ได้ยี่สิบห้ายี่สิบหกวันแล้ว ก็รอระบบตรวจสอบนะคะเนาะเราก็ไม่รู้ว่า เรานะเขาเขาตรวจสอบอะไรยังไงหลายว่าระบบจะ ปลดล็อกให้เมื่อไหร่นะ <laughs> เป็นตะมุตะมีค่ะ นะแล้วแล้วได้โบนัสหรือยังยายกิ้วยายกิ้วได้โบนัสในแต่ละวันนะคะนะอย่าท้ออย่าถอย อดทนนะคะอดทนเอาไว้นะความอดทนระบบตรวจสอบอะไรแล้วถ้าเผื่อว่านะเขาเขาให้ลบ นะให้ให้ลบโพสต์บางโพสต์ที่ผิดกฎผิดเกณฑ์ของเขาเนาะถ้าเผื่อนะจ้ามามานะคักโพดดอกว่าจันว่านะ นะคักโพดดอกนี่ว่าน้องประมวลเป็นบอกว่าพี่ประมวลเป็นบอกน้องสาวซา ถ้าพ่อบ้านขับรถนะคะพ่อบ้านขับรถก็ เอ่อประมาณสี่ชั่วโมงคุณครูสมหวังขับอยู่อยู่ที่ สวัสดีจ้าสาวซานะคะสวัสดีจ้าสาวซา มาแล้วมาแล้วหนุ่มนางร้องกำลังมาแล้วน้องสาวซา นะคะขออภัยเด้อค่ะเด้อน้องพยักเนาะค่ะนั่นที่เป็นน้องก็แล้วกันเนาะเพราะว่าคุณครูสมหวังไก่อีกห้าเดือนสิเกษียณค่ะ ไหนอีกสาวซาน้องสาวตุกมาแล้ว